ซ่อนแอบกันนะคะท่านผู้ชม
กดแล้วนะเนี่ยอันนี้กดจริง
กดแล้วเนี่ย
อันนี้คือปันปอน
เราจะ มาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ
อันนี้ปื้ม อันนี้คือพี่ปันค่ะ
นี่ฟ้าอันนี้ปอนอันนี้ปื้ม
สวัสดี
อัน
นะคะ
ค่ะ
นี้พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะนับให้ดูหนึ่งสอง
สองสามสี่ห้า
สี่
ปันฟางปอน
ห้าคนอะไรไม่ใช่หนึ่งสอง
และนี่ก็ผม
นี่ปันนี่ฟังนี่ปื้มนี่ปอน
สามสี่
<laughs>
อ่ะมาเราจะมาเล่นกันค่ะ
มาเล่นกันเลยค่ะเล่นกันค่ะ
บอกชื่อช่องกันดิ ช่องผม
เราชื่อช่องน้อง
ชื่อน้องปัง
หนูเปลี่ยนช่องแล้วปันนะคะ หนูเปลี่ยนช่องว่าสู้สู้สาว
ชื่อช่องน้องมิเกลค่ะ
หนูเปลี่ยนช่องว่าสู้สู้สาว
ผมฮาฮากา
เดี๋ยวนี่ค่ะ
เอฮา
ช่องมิเกลลิซ่าแบ็คพิงจ้า
กา ฮากา
มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นกันมารวมตุ่นโอมารวมตุ่นโอตุ่มโอ
เอาตัว เอาตัวตุ่มตุ่ม
ตุ่ม
ไอปอน
โอ
10
ตุ่ม
10 20 30 40 50 60 70เอาลืมนับตัวเอง
เดี๋ยว โอตุ่ม
10 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
ปื้มเป็นแล้ว
อะไร 100แล้วทำไมต้องมาอีกอ่ะ
พี่ปันมั่วแล้วเนี่ยพี่ปันเหมือนโอตุ่ม10 20 30 40 50 60แต่พี่ปันไปอย่างเงี้ยหนึ่งโอตุ่ม10 20 30แล้วอ่ะพี่ปันไม่ยอมวนมานี่
โอเค โอเค มามามา
มา
มาเดี๋ยวทำเอง
โอ ตุ่ม
10 20 30 40 50 60 70 80 90 100
มาดิ กลับไปที่ปื้มแล้ว
เดี๋ยวเราถ่าย
ทุกคนปื้มเป็นต้นนับถึง40
โอ้ยไม่ไหว
ไปเร็วไปเร็ว
ต้นนับมันคือกด
20ได้ไหม
ได้20ได้เลย
เคมา
อ้าวพี่ ปื้มกลับก้อนผิดด้าน
ไม่เป็นไรพี่อยากถ่ายกล้องนี้ มา10 20 30 40 50 60 70 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ขอย้ายที่นับนะ18แล้วนะตอนเนี้ย18 19 20 20แล้วนะจะให้หายัง เอาเลยนะทุกคน ทุกคนครับ เอาเลย วันนี้เราเห็นแล้ว ได้ยินเสียงด้วย เดี๋ยวรอก่อนเราใส่รองเท้าก่อนรองเท้าผมอยู่ประตูอีกฝั่ง เพราะบ้านเพื่อนผมอะแม่งมันมีประตูย้อนกลับย้อนไปเผื่อเขาวิ่งซ่อนไล่หากันไง มีใครเข้ามาแอบในนี้หรือเปล่าครับ
พี่เปิ้ลหนูปวดเยี่ยว
ป้องไอ้ปอน
นี่ครับ
ฮะ บ้องฟาง
เฮ้ยแป๊บนึงไปไม่ได้
มา
ไปไปไป
ปอนไปยัง เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวไปดูภาค2เผื่อเขาจะตัดนะครับ
พี่ปันอยู่ไหนพี่ปัน พี่ปันหายาก
เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าผมถ่ายคลิปมันจะตัดคลิปหรือเปล่า
พี่ปันหายากที่สุดแล้วอะ
อยู่ตรงนี้เปล่า
โอ้ ย ตรงนี้ที่แอบประจำที่พี่ปันเลย
เฮ้ย ได้ยินเสียงตดปะ ตอนนี้ได้ยินอยู่อะ
เราไปใส่รองเท้าแล้ว
เฮ้ยได้ยินมาจากด้านหลัง เฮ้ยป้อน แบบไม่มี
โอ้ยไม่มี
พี่ปานหายากเดี๋ยวจะบอกให้เฮ้ยบอกเลยปานอยู่ตรงนู้นแน่นอน
ไปเลยนะคุณปอนผมไม่กล้าไปเดี๋ยวผมจะไปดักอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่มี
ผมจะไปอีกฝั่งหนึ่ง
คุณปาน
เขาเลิกได้แล้ว
ไม่
มาเล่น
อย่าไปหยอกเขาที่ปอนโกงเนี่ย
ทุกคนหายากมากพี่ปาน
หายากจริง
หายากอ่ะ
คนเขาเอ้ย เห็นขาใคร
บ้านพี่ปาน
ป้องพี่ปาน
ทำไมหายาก
อะไรจะหายากอะไรขนาดนี้
หายาก
พี่ตาใครเป็นปอน
นี่
เจอบอลก่อนเมื่อกี้ ไปหาเลย
10 9 8
แป๊บนึงไอ้